ปล่อยก็เอาไปเลยเจ๊
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ใน Roblox map ต่อยมวยครับ ก็คือ map ที่ชื่อว่า
United Boxing
ใช่ ซึ่งเราจะมาต่อยกัน
โอเคไปไปฝั่งนั้น ไปฝั่งนั้น
เอาอีนี่มันจะเข้าวันนี้เอาไปไปไป
เฮ้ยเข้า โอเค
โอเค ผมแพ้แน่เลยอ่ะ ผมไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นอ่ะ
อืมอ่ะ ฮะ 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 ฮะ
ฮะ ฮะ
Taking to better มันบอกว่ามันพาไปเซิร์ฟที่ดีกว่านี้
ฮะ
อะไร
พากันสอบเสร็จจากจากการที่สบายใจเลย
อืมแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วมาแล้ว โอเคโอ้ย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 เอ้ย
บอก
อืม
ผมไม่ได้ไปแล้ว
อืม
วิบากนี้วิบากนี้
Let's go วิวิบาก
บล็อกกัน มันหนักโอ้โหมันก็
ไปบอก อืม กด ไม่รอด
ไม่รอดเลยเนี่ยดูบล็อกมัน
โอ้ยวิวิบากไม่ได้
โอ้ยสับหน้าหมด
อืม ไม่รอดเนี่ย เอ้ยโอ้ย โอ้ยโดน
โอ้ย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 จะตายจะตายวิบากนี้
วิบากนี้
วิบากนี้ วิบากนี้วิบากนี้
โอ้ย
โอ้ย
บล็อกช่วยอะไรไม่ได้เลย
จะโอ้ยโอ้ยเลือกคุณเลยนิดนึงเลย
ไม่รอด อ่ะอ่ะอ่ะ
สีมือใกล้เคียงกันอยู่อะ
ไลนิ่งก่อน
เลยยิงก็สู้กับอะไรไม่รู้จะไม่ได้แล้ว
ว่า ไลนิ่ง สู้กับอะไรนะเคาน์เตอร์
คอปเตอร์
โอ้โอ้บล็อกบล็อก
วันกลับบ้านไปแล้วผัดกะเพราหมูสับไปค่ะ เดินเลย
ใส่เลย
เขาไปถากินเอง
อย่ามา
อันติอันติ
เสียไม่รอด
ไม่รอด อันติเข้า
ไม่รอดไม่
โอ้โหแหลกเลย โอ้ย
บอกกันที่เลย
โอ้ยดาว
โหเลือดลีด้วย เลือดลี
ไม่รอดแน่
เลือดลีให้หายด้วย
ไม่รอดแน่ หนึ่งต่อหนึ่ง
ต่อลองใช้ต้องเป็นหนึ่งเขาหนึ่งเขาแล้ว แต่อะไรแล้วว่านั่น
โอ้ยโอ้ยโดนเคาน์เตอร์
ไม่หิวอ่ะแบบนี้หิวแบบมือสั่น
หลบ
อันนี้เขา
บล็อก
สวยมาแล้วเหลือแต่ข้าวเหนียวเราข้าวสาร
ใช้ ulti ตอนบล็อกทำไม
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโดน
เป็นภูเขา
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
บล็อก
หนาสิได้ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเจอมันนะเว้ย
โอ้ยโ
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งไม่ถึงห้า สมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยได้เกินอยู่ ได้เกินหาพันเดือน
ไม่รอด
เจ็ดแปดพัน
ไปรอดโอ้ใครหนึ่งเลือดตีได้แล้ว
โอ้กดเลย
อย่า
ไม่รอดเนี่ย โอ้ยวิบากสองรอบโดน double วิบาก โอ้ยโดน ไม่รอด โอ้ย โดนโดน
โดนขโมย
โอ้ย
ตาย
ได้แล้ว
เออโดนอันตีเลย
ไม่รอด
ไม่รอดเลยเลย
อืม เด็ดวิบากลง
โอ้ย
เออเข้าหลัง ulti เข้าหลัง
เข้าหลัง
ulti
ท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็น ulti ของผมเลยด้วยซ้ำ
ไม่รอด
ไม่รอด ฮะรอดใช่ เดี๋ยว
ไปไหนเอามันค้างโอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้ยโดน ลบโอ้ยโอ้โหโดน โดน ulti
โดน ulti
กะจะกดบล็อกเกอร์ไม่ทัน
ดูสแมชเชอร์โอ้โห
โอ้ยโดน สูสี
สูสี
หลบ มันนัก double มันนัก
คนเกี้ยวตาย
เอามาอยู่แม่
หลบไม่ทัน
โอ้ย
ตาย
ว้าเพ
เค โอ
เค โอ ชนะ
โอ้สถิติทำอะไรนะ
เค โอ
โอ้ยสปิน
โอ้ยังลื่นเลย
ลื่นเลย
ห้าร้อยห้าสิบ
มาแล้วห้าสิบได้ห้าร้อยห้าสิบ ดูชนะกี่รอบนะ
ดูตรงไหน ดูตรงไหนวะ
ชนะได้กี่รอบสามรอบกว่า
แรง
คุณชนะผมไปหลายรอบเลยอ่ะอีกรอบ
แป๊บ ขอแป๊บหนึ่ง
เอ้ยสุ่มสไตล์ใหม่ดีกว่า
ดูดูไงอะ
เอ้ยนี่สไตล์อันนี้ผมใช้สไตล์เคาน์เตอร์
จะดูไงว่าชนะกี่รอบ
ไม่รู้
ดูเอ้าแล้วเมื่อกี้กดอะไรอะ
ตอนนี้ชาร์จแนวอ่ะ
ตอนนี้ใช้อะไรอะไรนิ่งก็
ตอนนี้ใช้คุณใช้อะไรนี่ก่อนคุณไม่ต้องสุ่มหลอดเดี๋ยว กระสุนในที่สุด ได้ของดี
Inventory แป๊บหนึงนะ อ้าวได้ โอ้ย
กระสุนไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุน
อืมอืมอืม
มันหนักไม่โดน โอ้
มันเน็ตดีเกิน
ดีก็ นี่ดีเกิน นี่คุณเปิดไอ้นี่หรือเปล่า ต่อยไม่โดนเลย
เออ
ต่อยไม่โดนเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะไปไปต่อยบนนี้
แต่วันนี้
ต่อยบนนั้นเถอะ
ปล่อยบนมันไม่เกิดอะไรขึ้น รอบนี้ผมใช้สไตล์กระสุน
มาแล้วเฮียดีเขา
โอ้ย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 มัด
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเกิดการเรียนรู้เกิดการเรียนรู้เกิดการเรียนรู้
เอ้ย เฮ้ย ลงทัน
ลงทันนะ
เอ้ย
ลงเร็วไหม
โอ้ย
เร็วไหมผมเร็วไหมผม
เอ้ยเอ้ยอยาก
โอ้
หืม อะไรวะ
เอาไส้อะไรกันเอาทับทิมกรอบไหมพี่น้ำทิพย์
โอ้ยโดนโดนโดน
มีทับทิมกรอบมีข้าวโพดมี
เอ้ย
บ๊อบบ๊อบ
เอา
มือ
เอ้ยไม่รอด เอ้ยเข้าหน้าเอ้ยเข้าหน้า
ตายขนาด เคาน์เตอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน โอ้โหจะไม่รอดแล้ว
โอ้ย ตายไป โดนตายกระสุน อยู่จงแพ้ไป suffering dude
วิบากทัน วิบากทัน
โอ้ยตาย ตายแต่ได้สิ่งอย่างหนึ่งกลับมา
ได้เลือดกลับมา
คนใกล้ได้แล้วเจ็บตัวกด
เหลืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาดิ
โอ้ยเสียใจ
โอ้ย โอ้ย เอ้ยโอ้ยอันตีใช้ไม่ได้
บอก
<laughs>
เอาไปนั่งอยู่ตรงไหนมาไม่ร้อนเลยอยู่ตรงนั้น
เคาน์เตอร์ผมเหรอ มาดิ มาดิ เอ้ยยืนนิ่งๆสักวีหนึ่งเนี่ย
ไม่
เอ้ยเอ้ยอันติโออันติเข้า
โอ้โดนเขาอันตีเข้า
โดนอันติ
ตายเลย
เมื่อกี้กดอันติพร้อมกัน
โอ้อันตีพร้อมกันแล้วคือมันอันตีคุณเคาน์เตอร์ด้วยไหม
เด็ดเด็ดโอ้ยโอ้ย กระสุน โดนกระสุน
ส่วนกระสุน อุ๊ยตาย ตายเออ ตายกระสุนเนี่ย โดนกระสุนอย่าให้ผมได้หมัดโกดนะ หมัดโกดนี่คุณซวยเลย บอกไปก่อน บอก
อุ้ยลุก
เฮ้ยกด
ทำไร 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 ทำอะไร อ่ะ อืม
โอ้ยตาย ไม่ออกแล้ว
รอบสุดท้าย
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 สุดท้าย
มา มาแล้ว เฮ้ย โอ้โอ้ ทำไร ทำไร
บอกอันตี
เอาอันตีไป
บอกไม่ได้
โดนอันตีไว้
เลือดเลยใกล้เคียงกันแน่เลยไม่ใกล้เคียงครับ ไม่ใกล้เคียงแล้วก็มัด
บอ เอ้ย ตัวสไตล์ดาวแล้วหมดนะเฮ้ย
เป็นบอล
บอกบอกบอก
เหมือนกันเลย
เฮ้ย โอ้ยไม่รอด
เรียบร้อย
เรือ
โง่
ไม่รอด
เค โอ เค โอ ครับ
เคโอ ตายคุณฮะเจอสไตล์กระสุน
ได้ได้ ได้หกร้อย
แปดสี่ร้อย แปดสิบ ตอนนี้รู้สึกไม่อยากสุ่มสไตล์ใหม่เลยอะ
อยากสุ่มแล้ว
ขี้เกียจสุ่มมา สุ่มปุ๊บเปลี่ยนตายแน่เลย
เฮ้ยต่อยต่อยข้างนอก
ว่าไม่วะ
ไม่ต้อง
คุณจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
คุณลูกก่อนละ
เออ
ก่อนแล้วคุณใส่ผมก่อนละ
บอย
คุณจะผมเข้าเนี่ยนะ คุณจะผมเข้าสเตเดียมไม่ได้นะ
นาเว้ย
ตายตีไม่ได้ละ
ต่อยกันนอกสเตเดียม
ตาย
ไม่รอด
ไม่อยากสู้แล้ว
นอกนอกสเตเดียมไหม ต่อยต่อยข้างนอกได้ ไหวไหวอยู่ข้างนอกอ้าวอีกรอบอีกรอบ ไม่ต้อง อันนี้คืออะไร
อืมเป็นไง
เอ้ยฟูลซัมมอน
โอสมอน เรามาสู้อีกรอบหนึงก่อนใช้สนามสีแดง เรามาสู้ด้วยกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า เรามาสู้ด้วยกันอีกรอบหนึ่งในสนามสีแดง
มาเร็ว แป๊บนึงนะขอใช้ทาง
เออ เดี๋ยวจะตายกันได้ ตัวอะไรกดวันพวกนั้น ตอนนี้โดนเคาน์เตอร์สวนครับ โดนเคาน์เตอร์อุ้ยโดนเคาน์เตอร์ผมโดนเจอคนเอาจริงเจอคนเอาจริง ล็อก โอ้สวยสวยแล้วสวย อุ้ยตาย
วิบากไว้
โดนเคาน์เตอร์อีกโอ้
โอ้ยเข่าท้อง วิวิบากอีกแล้วโอ้ยวิบากโอ้ยโอ้ย ไม่รอด
ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดโอ้ เดินร้องไห้
เจอ
แง่
เจอของจริงวะ เจอของจริงวะ
ผมไม่สนหรอก
มาดิ
บล็อก
โอ้ยเผื่อใช้อันเอาเอาได้ด้วยอันตีเอาอันตีได้ด้วย
โดนเลย
ไม่รอด
โอเคเราจะปิดฉากแบบเท่ๆ ไม่โดนเลย
วิบากวิบากหลบ โอ้ยไม่รอด
ไม่รอด
ดาว
แพ้หนึ่งรอบชนะหนึ่งรอบ
เสมอ
เสมออยู่หนึ่งหนึ่ง เสียงหมัดคือแบบเหมือนกระสุนเลย โรคอเตอร์เสียงคือ เคาน์เตอร์ มึงกล้าเคาน์เตอร์ไอ้นี่หรือวะเคาน์เตอร์ไอ้นี่หรือวะ รอรีชาร์จซัมยา
อืม อืม
ติ โลกดิจิตอลโดนไป
ไงท้อง
ไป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  ไป ไป ดาว โดน จนร่วง ของจริงเจอแบบของจริง ตายดาว
Let's go
Let's go
เฮ้ย ตกใจหมดเลยอะไรเนี่ย
ตอนนี้เลือด
ทาล่วง
ตอนนี้เลือดเท่ากัน
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
อุ้ย มันแบบ
โอ้ โอ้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 
บล็อก ติด
อืม โอ้ยเอออันติ
อันตีโอ้ไม่เป็นไร แม่คุณอะ แม่คุณก่อนนะ ก่อนที่จะบอกคนอื่นแล้วคนอื่นมา
เนี่ย
ดาวเคโอ นี่ผมชนะแพ้คุณกี่รอบแล้วนะหรือว่าผมชนะคุณกี่รอบแล้วนะ
อืม อืม
คุณให้ตายเลยนะ
อีโมดสปินเหนือไลนิ่งก็อด
เป็นหนึ่งคุณคุณคุณขอดูหน่อย
ไลนิ่งก็อด
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งกดไปที่ไฟเตอร์
อื
ไม่เป็นไรกด
ม
อ๋อสไตล์สีอะไร สไตล์สีฟ้า กดโซมเดียวนี่
ไม่ใช้อันนี้ โอ้ยเล่นนานเหนื่อย
คุณรู้ไหมว่าสไตล์ผมสีม่วงอ่ะ
ไม่ เหนื่อยแล้วเล่นนานเหนื่อยจบคลิปด้วย
โอเคโอเคอีกตาเดียวพออีกตาเดียว
โอ้ยไม่เอา
อ่า
อะแค่นี้
อ่ะอีกตาเดียวนะ ตอนสุดท้าย
ขี้เกียจเล่นนะ
คุณ คุณดูจะมาดูกันว่ารอบนี้เราจะแพ้หรือจะชนะ ถ้าเกิดชนะอีกแปลว่าผมเก่งกว่าหรือว่าสไตล์เก่งกว่าก็ไม่รู้
กดโทรศัพท์อยู่อย่าเพิ่งต่อย
ไม่สน
ทำอะไรไม่ได้
ไม่สนไม่สน
จะเสกแซนออกมา
เสียงเซ่แล้วเสียงเซ่แล้ว
เบอ
เอ๊ะสไตล์มันเก่งหรือว่าแบบ ผมมันสไตล์มันเก่งว่าผมมันเก่งเองก็ได้อะ
เร็วเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้กดกดแล้วกดแล้วโอ้ย เสกไม่ทัน เสกไม่ทันอีกแล้ว โอ้เลือดไม่มีสักหลอดเลย มามามาต่อยต่อย เออเสก
โดน อืม เสียง
เสกแซนออกมาเสกแซน
มันช่วยอะไรก่อน มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะแบบ
ขอเวลาเสกนะ
โอเคโอเคเสียยัง ไม่ได้ต่อยนะ บอกเลย
มาแล้ว อ้าวเสียหายเสียหายตัว ไม่มีใครช่วยเลย
มัน
อันติ
มันเป็นอะไรเลยคือเรื่องของสัตว์จะเต็มหลอดเนี่ย เลือดคุณอ่ะ อ่าเหลือเหลือแค่นี้ไปเลย กระสุนหนักหนัก กระสุนเวลาโดนทีที่เจ็บหนักครับ โอ้ย
ไม่รอดแน่ อุ้ยเด็ดเด็ด โอ้ย
ไม่ใช่ว่ากระสุนนี่ไกลจริงโอเคท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะรู้ผลแล้วว่าใครเก่งกว่าหรือว่ามันไปขึ้นอยู่ที่สไตล์ของผมอ่ะ มันสไตล์ไลนิ่งก็อดอะมันแบบ ฮะ
แหลกเป็นประโยชน์
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนตีไม่โดนสักครั้งเลย สักครั้งสักรอบแล้วกัน
ยังไม่จบอีก
ยังไม่จบ จ้า
ยังไม่จบ
ไอ เค โอ for you
ไอคิว for you ไปหลอด
โอ้
โอ้เพิ่งได้อันตีพอดี
โอ้แต่จะกดอันตีใส่โอ้ มาท่านผู้ชมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ดีแล้ว
อ่าโอเคจะพูดอีกรอบอ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับพอดีว่าสไตล์ผมมันโกงหรือฝีมือดีไม่รู้หรือว่าเขามีมือกาก
แล้วก็กดไปอย่าลืมกดไลค์กับกด subscribe ด้วยครับไปละ
ใช่